จิ้งจอกเฒ่า 22 กุมภาพันธ์ 2567 ประตูเก็งกำไร จิ้งจอกเฒ่าเห็นหุ้นหลายตัว เปิดประตูเก็งกำไรต้อนรับนักลงทุน เบื้องหลังประตู มีกลไกต่างๆมากมาย บอกได้ประการหนึ่ง ข่าวดี ปัจจัยบวก เล่นจบในวันเดียว หรือเวลาเดียวมิควร มองโลกสวยสำหรับตลาดหุ้นไทย 3. หุ้นโรงกลั่น บนกระดานหุ้นไทย มีหุ้นโรงกลั่นหลายตัว น่าสนใจนักลงทุนแต่ละคน ก็ชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบ SPRC บางคนชอบหุ้น TOP ชอบบางจากศรีราชา หรือ BSRC ส่วนจิ้งจอกเฒ่า ชอบหุ้นตัวที่ขึ้นครับ PANEL เผ็ดร้อนเพียงใด โปรดติดตาม PANEL ผู้เชี่ยวชาญด้านผนังกันเสียงเคลื่อนที่ ระบบประตูห้องผ่าตัดอัตโนมัติ และระบบทางเข้าออกอัจฉริยะ หุ้นตัวจิ๋ว IPO 50 ล้านหุ้น ราคาขาย 3 บาท 68 สตางค์ต่อหุ้น เข้าซื้อขายบนกระดาน MAI วันนี้บนเป้า 4 บาท และ 5 บาท 20 สตางค์ครั้งนี้จะเผ็ดร้อนเพียงใด โปรดติดตาม โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com